แอร์แคร์ค่ะ เนี่ยเหลืออยู่ไม่กี่กล่องอร่อยใช้อร่อย
กินหน่อยเติมหวานหน่อย
เหรอ
อ่าพอดีจะไป
อ่าเอาหมดเลย เอาหมดนี้เลย
Wow.
ค่ะ
มาจากไหนนี่
มาจากสะพานใหม่จ้ะ
โอ้ อ่า
เอาหมดนี่เลยเหรอคะ
เอาหมดเลย
กล่องละยี่สิบ
จ้าแล้วกินข้าวไหมยังเอาไว้กินหน่อยไหมเผื่อหิว
ไม่ค่ะตะกี้กินที่โรง
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มาพวกพวก
ขนมอะไรจ้ะแม่
อ่า
มี
แอร์แคร์ลองชิมดูอร่อย
เอแคร์
ได้ได้ได้อะ
นะคะ
แคร์
อร่อยอร่อย
จะจะกินหน่อย
เอแคร์
อ่าลองชิมดู
มีเอแคร์กับโรเหรอเคปโร
อันนี้อันนี้อันอ่า อันนี้
เอโปรอร่อยมาก
ลองลอง
ยัง
ยังไม่ได้กิน
ลองดู <laughs> ลองดูลองดู
อร่อยอร่อย
ใส่อันกล่องละสาม
จ้ะ
ถุงละสามกล่องสี่กล่องได้
ได้
ใช้ได้อยู่ค่ะ
อร่อย
อ่า
นี่ทำเองหรือรับเข้ามา
เปล่าค่ะรับ ก็มาเดินขายเอาไปจะไปทั่วแล้วพอดีวันนี้จะไปเยี่ยมพี่สาวที่ราช
งั้นวันนี้ก็กลับบ้านได้แล้ว
ค่ะแต่จะไปเยี่ยมพี่สาวก่อน แล้วพอดีนึกได้ว่ามีคนเคยพูดว่าเดือนตุลาที่ผ่านมา
ครับ
เขาให้คนละสามพันบอกเงินดิจิตอลไหมถ้ายังดิจิตอลได้อยู่
โอเค อ่ะ เท่าไหร่แม่
เออแปดกล่องร้อยหกสิบ ขอบคุณนะคะจะได้ไม่ต้องไปเล
ครับ
<laughs> ก็นึกว่าเดี๋ยวนี่ไปแล้วจะไปโลที่
เสร็จ เสร็จธุระก็จะได้กลับบ้านเลยไปทำธุระต่อเนาะ
ค่ะค่ะ มาถามตรงนี้ก่อนถ้าไม่ใช่ก็ก็ก็ไม่ใช่
กินหมดกล่องแล้วอร่อยไหม
อร่อย อร่อยด้วยหิวทั้งอร่อยทั้ง
มันมันก็หวานมันอร่อยเนาะ
อร่อยอร่อย
เก้าสิบ
ร้อยหกสิบใช่ปะ
จ้า
อ่ะแม่
ขอบพระคุณมากค่ะขอให้โชคดีนะคะ
ครับไม่ต้องทอนไม่ต้องทอน ครับผม กลับบ้านดีๆนะ
ค่ะค่ะโชคดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวไปแบ่งให้พี่ยามให้พี่รปภ
เอาให้จะซิมเบิงกล่องเด้อ
ขอบคุณหลายๆขอให้โชคดีกันนะคะ
เอาขนมแบ่งกันกิน ครับผม